บ้านในอุดมคติของใครหลายๆคนนุ่นเชื่อว่าหลักๆก็คงจะหมายรวมถึงบ้านที่เราอยู่แล้วรู้สึกปลอดภัย หรือบ้านที่เราอยู่แล้วรู้สึกผ่อนคลาย หรือบ้านที่เราอยู่แล้วเราสามารถใช้ชีวิตได้อย่างเงียบสงบ ถึงอย่างนั้นก็ตาม การตกแต่งบ้านให้ดูสวยงาม เรียบหรู และตอบโจทย์ สมาชิกในบ้านในการใช้ชีวิตก็มีความสำคัญด้วยเช่นกัน และเราสามารถหาบ้านหลังนั้นได้ในหมู่บ้านดอยคำฮิลไซด์2ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นุ่นจะพาทุกท่านมาชมบ้านสุดอลังการในหมู่บ้านดอยคำฮิลไซด์2ค่ะ ซึ่งบ้านที่ยอดเยี่ยมหลังนี้นะคะ จะมอบประสบการณ์การใช้ชีวิตริมทะเลสาบที่มีเสน่ห์และก็ซ่อนตัวอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เงียบสงบค่ะ ซึ่งตัวบ้านหลังนี้นะคะ พื้นที่ดินจะอยู่ที่ 114 ตารางวา มีบ้านทั้งหมด 2 หลังค่ะ บ้านหลังแรกจะมีขนาดอยู่ที่ 165 ตารางเมตร 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ พร้อมกับห้องนั่งเล่นที่เป็นแบบเปิดโล่ง แล้วก็มองเห็นวิวทะเลสาบสวยงามมากๆค่ะ และบ้านหลังที่ 2 ขนาดจะอยู่ที่ 40 ตารางเมตรค่ะ เป็นแบบ 1 ห้องนอนกับ 1 ห้องน้ำนะคะ บ้านทั้งสองหลังนี้นะคะ ตกแต่งอย่างสวยงามแล้วก็พร้อมเข้าอยู่เลยละค่ะ เดี๋ยวนุ่นจะพาทุกท่านชมในส่วนของพื้นที่ด้านหน้าบ้านก่อนเลยนะคะ ด้านหน้าของตัวบ้านจะหันไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้นะคะ แล้วก็สองฝั่งของนุ่นเนี่ยก็จะตกแต่งด้วยสวนหย่อมอย่างสวยงามค่ะ โรงจอดรถนะคะ ก็จะเป็นที่จอดรถใต้ร่มได้ประมาณ 1 คัน และหากมีมอเตอร์ไซค์ก็จะจอดทางด้าน ซ้ายมือหรือว่าขวามือก็ได้ค่ะ ถัดมานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นตู้ไว้สำหรับเก็บของนะคะ ของใช้ที่เราไม่อยากจะไว้ในบ้าน และด้านขวามือของนุ่นตรงนี้ อันนี้จะเป็นบันไดที่จะพาเชื่อมขึ้นไปถึงชั้นดาดฟ้า ซึ่งบ้านหลังนี้มีจุดเด่นเยอะมากๆเลยล่ะค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในบ้านกันค่ะ ว้าว อันนี้คือทางเข้าหลักของตัวบ้านเลยนะคะ ซึ่งประตูเข้าตัวบ้านเนี่ยก็จะเป็นประตูกระจกสไลด์มาพร้อมกับมุ้งลวดเลย เราเข้ามาปุ๊บเราก็จะพบกับห้องนั่งเล่นขนาดใหญ่เลยนะคะ ซึ่งเพดานของเขาเนี่ยก็จะสูงอยู่ที่ 3 เมตรค่ะ แล้วก็ในส่วนของกระจกนะคะ ก็คือเป็นกระจกใหญ่เลยนะคะ ที่ทำให้เราสามารถมองเห็นวิวสวยงามของทะเลสาบค่ะ และจะสวยงามมากๆเลยก็คือช่วงเย็นยามที่พระอาทิตย์ ตกดินแล้วก็แสงแดดกระทบกับผืนน้ำนะคะ จะให้แสงระยิบระยับค่ะเฟอร์นิเจอร์ในส่วนของห้องนั่งเล่นนะคะ หลักๆก็คือจะให้หมดเลย ยกเว้นของใช้ส่วนตัวและมีเฟอร์นิเจอร์บางอย่างที่ทางเจ้าของบ้านจะนำติดตัวไปด้วยค่ะ และห้องนี้ก็จะมีแอร์ฝ้าเพดานให้ด้วยนะคะ 3 ตัวสำหรับโคมไฟก็จะเป็นโคมระย้านะคะ ดูสวยงามมากๆเลย ถัดมานะคะ ในส่วนนี้เดี๋ยวเราจะดูห้องที่ เราใช้เป็นห้องทำงานณตอนนี้นะคะ แต่ห้องนี้สามารถที่จะใช้เป็นห้องนอนรับแขกได้ค่ะ ซึ่งในห้องนอนนี้นะคะ หรือว่าห้องทำงานณปัจจุบันเขาก็จะมีตู้เสื้อผ้า built-in นะคะ เป็นเฟอร์นิเจอร์สีขาวค่ะ แล้วก็จะมีหน้าต่างขนาดใหญ่ให้ทั้งสองฝั่ง เราสามารถมองเห็นวิวทะเลสาบ แล้วก็วิวของสวนข้างบ้านได้ด้วยค่ะ ถัดจากห้องนอนนะคะก็จะเป็นห้องน้ำค่ะ และด้วยความที่บ้านหลังนี้เป็นบ้านโมเดิร์น loft นะคะ ดังนั้นห้องน้ำก็เป็นสไตล์ loft เช่นกันค่ะ แต่เขาจะตกแต่งด้วยกระเบื้องที่เป็นลายโมเสกนะคะ แล้วก็ในส่วนของ ตรงโซนอาบน้ำก็จะมีตู้อาบน้ำให้ด้วย ซึ่งก็จะแยกระหว่างโซนเปียกแล้วก็โซนแห้งอย่างชัดเจนค่ะ และด้านหลังของตัวนุ่น อันนี้จะเป็นห้องครัวนะคะ สไตล์ loft เช่นกันค่ะ ซึ่งตัวสีของเฟอร์นิเจอร์ก็คือจะเป็นเฟอร์นิเจอร์โทนสีขาวนะคะ ให้ความรู้สึกสบายตา แล้วก็การทำความสะอาดก็ง่ายด้วย เพราะว่าเคาน์เตอร์ครัวนี้จะเป็นลายหินอ่อนเทียมนะคะ เช็ดทำความสะอาดได้ง่าย มาพร้อมกับนี่เลยค่ะ เครื่องล้างจานนะคะ ตอบโจทย์คุณผู้หญิงที่บางครั้งเราอาจจะไม่มีเวลาล้างจานนะคะ เนื่องจากยุ่งกับการทำงานระหว่างวัน แล้วก็ยังมีนี่เลยค่ะ ตัวเซรามิกนะคะ เตาไฟฟ้ามาพร้อมกับเตาอบค่ะสำหรับท่านที่ชื่นชอบการอบขนมนะคะ และห้องนี้ก็ยังมีแอร์ให้ด้วย1ตัว ตอบโจทย์สำหรับท่านที่บางครั้งอาจจะวุ่นอยู่กับในครัวทั้งวัน ดังนั้นการมีแอร์ก็จะช่วยทำให้ชีวิตสะดวกสบายมากขึ้นค่ะ และ สำหรับครอบครัวใหญ่การมีตู้เย็นที่มีขนาดใหญ่อย่างนี้ ก็สามารถทำให้เราย่นเวลาหรือว่า save เวลาในการไปช้อปปิ้งระหว่างเดือนได้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมห้องนอนหลักของตัวบ้านนะคะ ตามมาเลยค่ะ และในส่วนนี้ก็จะเป็นห้อง Master Bedroom นะคะ ซึ่งห้อง Master Bedroom เขาจะมีความโดดเด่นตรงที่ว่าจะมีหน้าต่างให้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ซึ่งเราสามารถที่จะมองเห็นสวนแล้วก็มุมพักผ่อนของตัวบ้านค่ะ และในโซนเปิดโล่งตรงนี้เราสามารถทำเป็นที่ย่างบาร์บีคิวหรือว่าฮอตพอตแล้วก็ยังมองเห็นวิวทะเลสาบด้วยค่ะ ในส่วนของห้องนอนก็จะประกอบไปด้วยเตียงพร้อมฟูกนะคะ มาพร้อมกับโต๊ะที่เป็นชั้นเก็บของ แล้วก็ยังมีแอร์แบบฝังให้ด้วย1ตัวนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีประตูกระจกสไลด์ที่แยกระหว่าง walk-in closet กับห้องนอนนะคะ ซึ่งในส่วนของตู้เสื้อผ้าเนี่ยก็จะเป็นแบบเปิดโล่ง มีการเก็บของไว้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ และในส่วนของห้องน้ำก็มานี่เลยค่ะ พร้อมกับอุปกรณ์ที่ครบครันทีเดียวนะคะ มีอ่างอาบน้ำแล้วก็หน้าต่างขนาดใหญ่ 3 บานนะคะ ซึ่งทำให้เราเปิดรับแสงแล้วก็รับลมธรรมชาติ และก็ยังสามารถชื่นชมความสวยงามของสวนหย่อมได้ด้วยค่ะ และนอกจากนี้ก็ยังมีโซนสำหรับอาบน้ำนะคะ ซึ่งก็จะมีตู้กระจกที่กั้นระหว่างโซนเปียกแล้วก็โซนแห้งค่ะ เดี๋ยวเราไปดูชั้นดาดฟ้ากันนะคะ อ้อ ห้องนี้มีแอร์ให้ด้วยนะคะ เลิศมากๆเลยค่ะไปเราไปดูชั้นดาดฟ้ากันค่ะ และในส่วนนี้ก็คือชั้นดาดฟ้าของตัวบ้านนะคะ ไฮไลท์ของเขาก็คือสามารถมองเห็นวิวภูเขา แต่ก่อนที่นุ่นจะพาไปชมวิว อันนี้จะเป็นแผงโซลาร์เซลล์นะคะ ซึ่งแผงโซลาร์เซลล์ตัวนี้จะผลิตน้ำร้อน ซึ่งเอาไว้ใช้ภายในตัวบ้านทั้งบ้านหลังใหญ่แล้วก็บ้านหลังเล็กค่ะ ขนาดของ ชั้นดาดฟ้านะคะ จะอยู่ที่ประมาณ 70 ตารางเมตรค่ะ ซึ่งสามารถเดินรอบๆได้เลย ในมุมนี้บางท่านอาจจะทำเป็นหลังคาตรงนี้เพื่อไว้สำหรับนั่งพักผ่อนยามเย็นนะคะ แล้วก็มุมนี้ค่ะ มองเห็นวิวภูเขาไกลๆจากตรงนู้นเลยค่ะ และก็ยังมองเห็นทะเลสาบของหมู่บ้าน แล้วก็บ้านหลังที่2ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมบ้านหลังที่2กันค่ะ เดี๋ยวนุ่นจะพาไปชมบ้านหลังที่2นะคะ ระหว่างทางที่จะไปบ้านหลังที่2เราก็จะได้กลิ่นหอมของดอกลีลาวดีค่ะ แล้วก็ยังมีมุมโปรดที่เราสามารถแวะพักระหว่างทางได้ด้วยค่ะ อย่างเช่นด้านซ้ายมือของนุ่น อันนี้จะเป็นสวนรอบๆตัวบ้านเลยนะคะ ซึ่งจะมีการปูด้วยกระเบื้อง เราสามารถเดินรอบตัวบ้านได้อย่างสะดวกสบายเลย แล้วก็จะมีต้นปาล์มแล้วก็ต้นดาบฤาษีนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีพื้นที่โล่งนะคะ ไว้สำหรับเราจัดตกแต่งสวนเป็นสไตล์ของตัวเอง อย่างเช่นเพิ่มดอกไม้หรือว่าไม้ประดับค่ะ และด้านขวามือ อันนี้จะเป็นเก้าอี้ไว้สำหรับ นอนอาบแดดหรือว่านอนชมวิวทะเลสาบนะคะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับ กระเช้าที่เป็นรูปทรงรังนกนะคะ ไว้สำหรับอ่านหนังสือหรือทำกิจกรรมยามว่างค่ะ และนอกจากนี้ก็ยังมีเคาน์เตอร์ยาวนะคะ ยาวไปถึงนู่นเลยมาพร้อมกับเก้าอี้ ไว้สำหรับนั่งชมวิวทะเลสาบยามเช้าแล้วก็ยามเย็น แต่ขอบอกเลยนะคะว่ายามเย็นเนี่ยฟินสุดๆเลยล่ะค่ะ ในส่วนของตัวบ้านอันนี้ก็จะเป็นประตูกระจกสไลด์นะคะ มาพร้อมกับมุ้งลวดรอบๆตัวบ้านเลย แล้วก็มีม่านให้ด้วยนะคะ ซึ่งเป็นม่านแบบม้วนนะคะ ในส่วนของการดีไซน์บ้านก็จะเน้นเป็นคุมโทนนะคะ ผนังก็จะเป็นสีขาวตัดกับพื้นที่เป็นสีน้ำตาลค่ะ ซึ่งจะมีหน้าต่างบานใหญ่ทั้งสองฝั่งเลยทำให้ห้องนี้ดูโปร่งดูโล่ง และในจากมุมนี้นะคะ เราสามารถที่จะนั่งชมวิว ของวิวทะเลสาบได้ด้วยค่ะ เฟอร์นิเจอร์ในห้องนี้นะคะก็คือได้ทั้งหมดเลย ซึ่งจะรวมถึงทีวี แล้วก็เตียงนอนค่ะ แล้วก็ชั้นต่างๆนะคะ บางท่านอาจจะแปลงห้องนี้ไปเป็น shop house ก็ได้ อย่างเช่นจะทำเป็น art gallery ก็ได้สำหรับท่านที่ชื่นชอบการวาดภาพนะคะ ห้องด้านหลังของนุ่น อันนี้จะเป็น ห้องไว้สำหรับเก็บของ ตอนนี้มีของเยอะมากเลย แล้วก็มาพร้อมกับนี่เลยค่ะ แอร์1ตัวค่ะ และห้องนี้อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ซึ่งก็เน้นคุมโทนเช่นกันนะคะ จะตกแต่งเป็นสีขาว ซิงค์ล้างหน้าก็ตกแต่งอย่างสวยงามเช่นกันค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ หลังจากที่นุ่นพาเดินชมรอบๆตัวบ้านแล้วก็ภายในบ้าน คุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถที่จะคอมเมนต์พูดคุยกับนุ่นได้เลยนะคะ แต่ก่อนที่นุ่นจะจบวิดีโอนี้ขอสรุปเกี่ยวกับตัวบ้านคร่าวๆนะคะ ขนาดพื้นที่ดินจะอยู่ที่ 114 ตารางวา และพื้นที่ใช้สอยจะอยู่ที่ 165 ตารางเมตร เป็นบ้านตกแต่งพร้อมเข้าอยู่สไตล์โมเดิร์นลอฟต์ 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำครึ่ง เป็นบ้านติดกับทะเลสาบวิวสวยงามมากๆเลย และในส่วนของการเดินทางมายังบ้านหลังนี้นะคะ ก็สะดวกสบายมากๆเลย ซึ่งการเดินทางมีได้หลายเส้นทาง แต่ว่าเส้นทางหลักๆ ที่นุ่นอยากจะให้เริ่ม ก็คือเริ่มจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ ขับรถมาตามถนนหมายเลข 121 ประมาณ 15 กิโลเมตร จากนั้นให้เรากลับรถค่ะ หลังจากที่กลับรถเสร็จแล้วประมาณ 50 เมตร ให้เราเลี้ยวซ้าย และเราก็ขับรถมาตามถนนประมาณ 500 เมตร ก็จะพบกับสี่แยกนะคะ ให้เราเลี้ยวขวา ขับรถมาเรื่อยๆ ประมาณ 2 กิโลเมตร ก็จะพบกับหมู่บ้านดอยคำฮิลไซด์ทางด้านซ้ายมือค่ะ หรือง่ายๆ เราก็แค่กดใน Google ว่าหมู่บ้านดอยคำฮิลไซด์2ก็จะขึ้นได้ตามหน้าตาม Google เลยค่ะ สำหรับพื้นที่ใกล้เคียงของบ้านหลังนี้นะคะ ก็คืออยู่ใกล้กับโรงเรียนนานาชาติปัญญาเด่น แล้วก็อยู่ใกล้กับสวนน้ำแกรนด์แคนยอน แล้วก็วัดที่มีชื่อเสียงอย่างวัดพระธาตุดอยคำและการขับรถไปยังสนามบินก็เพียง 20 นาทีเท่านั้นเองค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติม สามารถที่จะคอมเมนต์หรือว่าโทรหานุ่นได้ตามเบอร์โทรด้านนี้นะคะ และนุ่นขอฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe เพื่อที่จะได้ไม่พลาดทรัพย์ดีๆ แบบนี้กับเราค่ะ แล้วเจอกันวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ